สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทยภาพที่ 9 ค่ะ พระฉายของเจ้าชายสิทธัตถะไม่เอนเอียงไป กล่าวตามตำนานเป็นภาพแสดงถึงพฤติการในสมัยที่เจ้าฟ้าชายสิทธัตถะราชกุมารยังทรงพระเยาว์มีพระชนมายุได้7 ปี ครั้นเมื่อนักขัตฤกษ์วัปมงคลพิธีพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นขัตติยประเพณีนิยมในพระนครนั้นมาถึง เข้าโดยอภิลักขิตกาล พระเจ้าสิริสุทโธทนะจึงมีพระราชบัญหารให้เชิญพระอัครปิโยรสเสด็จไปในงานพระราชพิธีครั้งนั้นด้วย ครั้นเสด็จถึงจึงตรัสสั่งให้ราชบริพารช่วยแวดวงมงคลสถานบริเวณต้นหว้าใหญ่ด้วยพระวิสูตรอันพิสิทธิ์ พร้อมทั้งประดิษฐ์พระราชอาสนะโปราชด้วยราชบัญจกรเป็นที่ประทับสำหรับพระราชโอรส เมื่อเจ้าพนักงานปฏิบัติการสำเร็จหมดตามพระราชบัญชา และได้ทูลเชิญเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะราชกุมารขึ้นประทับบนปัญจฐานภายใต้ชมพูพฤกษชายา ส่วนพระราชบิดาก็เสด็จไปทรงประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญ ฝ่ายพระพี่เลี้ยงต่างหลีกเลี่ยงชวนกันออกไปภายนอกม่านชมพิธีการตามอัธยาศัย ปล่อยให้พระกุมารประทับอยู่ภายในโดดเดี่ยวโดยลำพัง พระองค์ทรงขึ้นประทับนั่งตั้งบัลลังก์ขัดสมาธิ ดำรงพระสติกำหนดลมอัสสาสะปัสสาสะ เจริญพระอานาปานสติกรรมฐาน จนได้บรรลุปฐมญาณ เป็นสัมโพธินิมิตผิดประหลาด แม้ดวงภานุมาศจะบ่ายคล้อยถอยลงไป แต่พระฉายาพฤกษาใหญ่ยังตั้งตรงดำรงอยู่ ดูประดุจว่าเวลาเที่ยงไม่ได้เอนเอียงชายบ่ายไปตามแสงแห่งพระอาทิตย์ ครั้นพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็นการวิปริตผิดธรรมดา รีบกลับไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบยุบลเหตุ ท้าวเธอจึงเสด็จมาทอดพระเนตรดูเหตุการณ์อันน่าพิศวง แล้วได้ทรงย่อพระวรกายประทับนั่งลงในสถานที่ใกล้ ยกพระหัตถ์ขวาซ้ายขึ้นถวายบังคมบรมราชโอรส โดยนิยมกำหนดในอัจฉริยคุณ บุญญาภินิหารบารมี ก็ยุติอรรถคดีตามภาพแสดงเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ